อยากไปแคมปิ้งคิดถึง Srirachacamp
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แม่ลูกจอมแคม
แม่ลูกจอมแค มป์ <laughs> ดูหัวใจด้วยนะ
ป์
<laughs> วันนี้น้องปั่นมีอะไรมานำเสนอคะ
วันนี้เราจะมารีวิว
อ๋อใหญ่ๆข้างหลัง
นี่เลยนะคะ
ตัวนี้มันขาดไปนานแล้วเนาะของ Srirachacamp อะตอนนี้ของมันเข้ามาแล้ว หลังจากโควิดรอบแรกนะคะ มันมารอบสอง
อืม
เราก็เลยได้ของมาขายรอบสองนะคะ มันคืออะไร
มันคือเต็นท์สปริงนั่นเองนะคะ
คืออะไร โอเตสปริงวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนซิว่า
อยู่ไหนเอ่ย
มันยาวเท่าไหรเออเฮ้อเฮ้ยยาวเท่าไหร่
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย
เงินตลับเมตรจะหายไปไหน นี่ไง อ่ะหนูวัดสิ วัดข้างหน้าเลย ให้เพื่อนๆเห็นหน่อย เหยียบไว้
อึด เจ
ถ้าไม่จับก็เหยียบไว้
เหยียบไม่ได้
อ่า นั่นแหละ
ดันไว้
ให้เห็นด้วยสิบังหัวหัวบัง
ประมาณเก้าสิบเซน
เท่าไหร่ เก้าสิบเส้นผ่าศูนย์กลางเก้าสิบนะคะ เก็บแล้วมันเป็นเต็นท์สปริงที่สิบเอ็ดของ Srirachacamp เราขายอยู่นะคะ อ่ะหนูกางไงกางง่ายไหมเต็นท์สปริง
กางง่ายมากเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่นะนอน นอนได้กี่คนคะ
นอนได้ นอนได้ห้าคนนะคะ
อ่ะหนูลอง หนูทำได้ไหมทำไง
แกะออกมาแล้วมันก็จะเด้งออกเอง
จริงป่ะ หนูกลัวมันดีดใส่หน้าใช่ไหม
ใช่
<laughs> มาจะทำให้จะทำให้จะทำให้นี่
เก็บว่า
ก็ดึงก็ดึงก็ดึง
เด้งปิ้ง
ปุ้งอ่ะอ่า
โอ้ใหญ่มากเลย
โอ้
เอาหันหน้าเต็นท์หันหน้าเต็นท์ไปฝั่งนู้น
ตรงไหน ตรงไหนอุ้ยเพราะว่ามันใหญ่มาก <laughs> มันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
อ้าวอ่ะหนูลองเดินเข้าไปดูหน้าต่าง
โอ้ใหญ่มากโอ้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
หน้าต่างสองประตูสอง
หน้าต่างสองประตูสองนะคะ
มุ้งจะมีสองชั้นนะประตูจะมีสองชั้นมีมุ้ง
นี่ มุ้งแล้วก็ประตู
กับตัวปิด ใช่หนามากผ้าตัวนี้กันน้ำอ๋ออยู่นี้อยู่ สองพันห้าร้อย มิลส่วนพื้นน้ำตาลดูพื้นเป็นพื้นเคลือบกันน้ำนะอ่าอย่างดีความยาวความยาวเท่าไหร่ดูสิกลางแล้วความสูงเท่าไหร่เอายาวก่อนใช่ไหมอ่าเอายาวหนูไปจับตรงนู้นมา
ตลับเมตร ยาวก่อน
ยาววิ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 ่งมา
อือเจีย
ยาวดูซิว่าถ้านอนแนวนี้ได้ไหมเอาให้สุดตรงปลายอย่างเงี้ยค่ะได้ไหม
เอาตึงๆหน่อย
ตีไปสองเมตรแปดสิบเพราะมันตัวมันส้องเมตรแปดสิบสาม
อู ยาวมากอ่ะกว้างกว้างกว้าง
กว้างกว่างกว้าง
แม่เข้ามาเลย
ได้นี่ในวางนี้นี่เอาเป็นช่างหน่อยเป็นช่างเท่าไหร่
เท่าไหร่
หยุดอยู่ที่ตัวนี้สองเมตร
โอ้สูงสูงสูง
สูงอ่ะเอาตรงนี้ดีกว่าอ่ะขึ้นไปข้างบนเลยเราก็ลงมาอะไรขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ นี่ก็โอเค
สิ สูงร้อยสิบห้านะคะ โอ้โห
โอเค
ใหญ่ คือจริงๆนอนด้านนี้ได้เลยนะ
ใช่เลย
นอนด้านนี้ นอนได้ สี่ถึงห้า คนเลย ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยขอ
กว้าง มีใครนะ มีเพื่อนไหม ซื้อไป เอาไว้เล่นเกมข้างใน นั่งอยู่ข้างใน ห้าหก คน
มันกว้างมาก
มันกว้างมาก นี่อะไรสองชั้น โอเค น่าใช้
นี่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้มีตะขอเอาไว้เกี่ยวไอ้ตรง
มีอะไร จริงดิ ไฟใช่เปล่า
ใส่ไฟนะคะนี่
อ๋อเออเจ๋งเจ๋ง
ไฟข้างบนแล้วตรงนี้ก็มีที่เก็บของ
สองฝั่งเลย
สองฝั่งนะคะ
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเราไปกัน ตรงนี้มันคืออะไรป่ะตรงนี้มันคืออะไร มันระบายลมนะ มันจะมีรูอยู่ด้านใน
ใช่
เนี่ยค่ะ
ไว้ระบายลมเผื่อเราปิดเต็นท์สนิท
อ่าใช่ มันจะไม่ทำให้มันอบ แล้วตรงนี้เอาไว้ ยึดปะ ยึดกับสมอ
ยึดกับสมอ
อ่ะ ข้างล่างก็จะเป็นหู
เกี่ยวเชือกไปแล้วก็ยึด
เนี่ย หู หูตรงนี้จะมีสี่จุด นะคะ หูตรงนี้จะมีสี่จุด แล้วมันก็จะมีสมอมาให้ นี่ อยู่ในนี้นะคะ สมอกับเชือก
นี่ ค่ะ
ยึด นี่ ยึดได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงปลายนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ทั้งหมด แปด แปดจุด ทั้งหมดแปดจุด
แปดจุด
โอเค ใหญ่มาก เข้าสักทีนะ รอมานาน โอเค
มันใหญ่มาก
โอเค มา
โอเค
มาเก็บวิธีเก็บ
วิธีเก็บอันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำ
วิธีเก็บ <laughs> วิธีเก็บก็รวบ รวบทุกอย่างเข้าหากันนะคะ รวบที่มันจะมีหลายๆเส้นเนี่ยก็รวบเข้าหากัน แต่แนวนี้นะคะ พอมันเท่ากันแล้วเราก็ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นเลย
ปึ๊บ อ่า ไอ้หูอยู่ไหน หู
นะ
ไอ้ตัวเนี่ย ตัวสายรัดอะอยู่ฝั่งไหน หนูเห็นยัง
ใส่รัด
อ่ะ อยู่ฝั่งไหนเห็นปะ
ฝั่งไหนเอ่ย
ดูดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
นี่นี่นี่
ฝั่งนั้นใช่ไหมอ่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้ฝั่งสายรัดอยู่ อยู่ตรง ตรงเท้าเรานะคะ อย่างนี้
โอ้ตั้งนี้สูงมากเลย
อ่า เราให้ด้านสายรัดอยู่ฝั่งเท้าเราจับทั้งสองฝั่ง ข้างบนกับข้างล่างให้เท่ากันนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ลง เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ อ่ะ กดลงอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวมันหักนะคะ สองไฟเบอร์กลาส นี่ เข้าไปสุดแล้ว มือตรงเนี้ย ปะงาบ ปะงาบเนี่ย สองนิ้วเนี่ย ปล่อยข้างนึงนะ แล้วกดลง พร้อมกับดันพร้อมกับดันมือขาขวาเข้าไปข้างในนะ
เป็นเลขแปด
กดไว้ แล้วก็เนี่ย เนี่ย เนี่ย พุงงัดไว้อยู่เนี่ย ถ้ากดลง ได้แล้ว
แล้วก็ดันลมออก
ใช่ แล้วก็เอาลมออก คือเทคนิคที่ให้เอาไอ้ตัวยางยืดไว้ข้างล่างนะคะ ก็เพราะว่า มันไม่ต้องทำอะไร มันจะไม่ต้องไปพับข้างนอกข้างใน มันจะเอาไว้รัดได้เลย นี่ จะได้ไม่ประมาณว่าเก็บแล้วหาสายรัดไม่เจอ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ปั่นคะ เอาถุงให้แม่เลยค่ะ
หืม
เออ คือถ้าจะไม่ให้มัน มันบานอย่างนี้ก็รูดซิปก่อนเก็บก็ได้นะคะ นี่เรียบร้อย เก็บง่ายกางง่ายดึงดัง หาแค่ที่นอนมาปูนะหนูเนาะ
ใช่เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอเค ไหนได้ยัง
แป๊บนึง
เอาแม่ช่วยจับข้างนึง โอเค นั่นไง นั่นแหละ นั่นแหละ
อีกฝั่งหนึ่ง
อืม โอเค ซิปอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
ห้านาที เสร็จแล้ว ไม่ถึงห้านาทีนี่ โอเค เรียบร้อย ปุ๊บ อ่ะ นั่นแหละ ไหน ดูสิไหนปล่อยก่อน
โอ้ย
ปล่อยก่อน
โอเค
อ้าว อ้าว เอาหิ้วไป เบาๆ น้ำหนักก็ไม่
นี่น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะคะ
โอเค
นี่เลยไม่หนักมาก
เรียบร้อย ฝากไว้สำหรับเต็นท์สปริงที่สิบเอ็ดของ Srirachacamp เรานะคะ วันนี้น้องน้ำปั่น ฝากไว้
นี่นะคะถ้าใครสนใจสอบถามได้ที่แอด Srirachacamp เลยนะคะ
สำหรับวันนี้
แม่ลูกจอมแก้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย มีสมาชิกใหม่มา